หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ประจำจังหวัดพังงาออกให้บริการประชาชนที่อำเภอเกาะยาวครับ นายไพรัตน์เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ครั้งที่หนึ่งณโรงเรียนบ้านย่าหมีหมู่ที่สามบ้านย่าหมีตำบลเกาะยาวใหญ่อำเภอเกาะยาว เพื่อนำบริการด้านสาธารณสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับการช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุขอย่างทั่วถึงโดยไม่คิดมูลค่าโดยมีนายอำเภอเกาะยาวนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแพทย์พยาบาลสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาและเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมให้บริการประชาชน ขณะเดียวกันรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มอบยาชุดพระราชทานและถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสจำนวนสิบรายพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดพังงาและได้เดินทางเยี่ยมผู้ป่วยถึงบ้านสองรายและได้มอบยาชุดพระราชทานและถุงยังชีพผ้าอ้อมสำเร็จรูปเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยและครอบครัวครับ